Magician วิ่งวนกันอยู่พับไม้หรือเปล่ากระโดดจังหวะนี้แล้วทุบไปเรียบร้อยลูกไปก่อนหนึ่งคนนะพุ่งเข้ามาจังหวะนี้แล้วทุบเข้าไปแล้วเรียบร้อยลูกไปสองครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ฮะสำหรับเมื่อวานนี้ที่เราทำการรีวิวไปมีอีกหนึ่ง skill ฮะที่ผมทำการรีวิวไม่ละเอียดนั่นคือ skill ที่ 2 ในวันนี้ผมก็เลยจะมาทำการรีวิวให้ดูกันอีกหนึ่งรอบรวมถึงไปเล่นในเกมที่เจอคนจริงๆให้ดูด้วยสำหรับ skill ที่2ฮะเรากดค้างเอาไว้นะฮะจะเป็นการฟาดดาบลงไปและจะสร้าง damage 1ขั้นให้กับทางด้านของ Survivor ที่โดนการฟาดลงไปด้วย ส่วนการที่ 2 ที่ฟาดลงไปจะเป็นแค่การทำให้ทางด้านของ Survivor ชะงักรู้ว่าสะดุดอยู่กับที่แค่นั้นเองฮะนี่คือความสามารถของ skill ที่ 2 เพิ่มเติมจากคลิปเมื่อวานละกัน ต่อมาฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเกมการแข่งขันสักหนึ่งเกมฮะโดยผมเล่นเป็นทางด้านของ Hunter ตัวใหม่เจ้า Undead หรือว่าเพอร์ซี่นั่นเองนะครับผมโดยในเกมนี้เนี่ยผมเจอกับผู้เล่นจริงๆนะครับผมที่เขามาทดสอบในเซิร์ฟ test beta เช่นเดียวกันฮะแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่เคยเล่น Hunter ตัวนี้เลยนะครับผมนี่คือการเล่นครั้งแรกต้องมาดูว่าผมจะเก็บได้หรือเปล่าถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันในเกมเลยครับผม เอาละแล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของเจ้าเพอร์ซี่หรือ Undead มนุษย์ดัดแปลงนั่นเองตรงนี้พุ่งเก็บชาร์จไปก่อนได้มาแล้ว10ชาร์จครับสำหรับความสามารถเนี่ยเราทำการรีวิวไปแบบละเอียดแล้วฮะก็สามารถไปดูได้จากคลิปเมื่อวานฮะแล้วก็ตอนต้นคลิปเราก็จะมีการอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยฮะ ตรงนี้วาง Peeper ไปก่อนฮะเดินวนกลับมาฮะมีทางด้านของทีเนตัสขึ้นนะฮะแต่ว่ายังไม่สามารถเจอทางด้านของผู้รอดชีวิตครับผม เดินวนดูกันก่อนแล้วเจอทางด้านของ Magician แล้วพุ่งมาจังหวะนี้ไม่โดนไล่กันมาต่อตรงนี้จะตีได้หรือเปล่ามีการสร้างร่างหลอกแล้วตีไปยังไม่โดนเหมือนเดิมฮะเพอร์ซี่เดินวนกันอยู่จะเข้าหน้าต่างพุ่งเข้ามายังตีไม่โดนฮะต้องบอกไว้เลยว่าการกะจังหวะค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันครับ ไล่วนมาตรงนี้วนๆแบบนี้เสกร่างหลอกไม่ได้แล้วโดนตีไปก่อนหนึ่งแผลสำหรับ Magician เอาละครับผมตรงนี้ต้องไล่ตามกันต่อปัก Peeper ไปด้วยฮะ การเดินค่อนข้างจะเชื่องช้าอยู่เหมือนกันนะเรามีการพุ่งมาตรงนี้แล้วยังไม่โดนเข้าไปไกลๆตรงนี้แล้วโดนหรือเปล่าแล้วแม่มันเฉี่ยวไปนิดเดียวครับเอาแล้วครับผมตรงนี้ใกล้ๆมีทางด้าน forward หรือว่ากองหน้าอยู่ด้วยฮะแต่ตรงนี้ชาร์จเก็บได้อยู่ที่45แล้วครับผมถ้าเกิดชาร์จถึง50เมื่อไหร่เราจะสามารถที่จะกระโดดได้ตอนนี้55แล้วด้วยครับผม Magician วิ่งวนกันอยู่พับไม้หรือเปล่ากระโดดจังหวะนี้แล้วทุบไปเรียบร้อยลูกไปก่อนหนึ่งคนนะแล้วใกล้ๆตรงนี้มี forward กันอยู่ฮะตีไม้ทิ้งไปก่อนแล้วจะไล่ตามกันต่อเลยหรือเปล่าแล้วปัก Peeper เพิ่มไปก่อนพุ่งมาจังหวะนี้กระโดดทุบไปหนึ่งบาดเจ็บไปแล้วฮะสำหรับกองหน้าหรือ forward และตรงนี้จะล่ากันต่อเลยฮะสำหรับ hunter ตัวใหม่ของเราเจ้าเพอร์ซี่ตรงนี้กระโดดข้ามแผงไม้กันไปวิ่งอยู่ไกลๆพุ่งเข้ามาจังหวะนี้แล้วทุบเข้าไปแล้วเรียบร้อยฮะลูกไปสองครับเอาแล้วครับผมจับนั่งเก้าอี้ไม่ได้ฮะต้องวาง Peeper ไปก่อนนะ มาดูว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าฮะตรงนี้ต้องตีไม้ทิ้งไปก่อนเอาละฮะมีทางด้านของทิงไดตัสเกิดขึ้นมาฮะจะเป็น Magician หรือว่าเป็น forward ที่จะได้ช่วยไปก่อนแล้วเหมือนจะเห็นแล้วด้วยฮะพุ่งมาจังหวะนี้ลดระยะเวลาในการไล่ล่าแล้วเหมือนจะเป็น Enchanted ฮะแม่มดสาวอยู่ใกล้ๆครับผมด้านขวามือยังไม่มีใครที่จะเข้ามาช่วยฮะ skill 2พร้อมใช้งานฮะใช้ skill 2เช็คไปก่อนมีใครหรือเปล่าแล้วทุบไปอีกหนึ่งทีฮะยังไม่เจอใครฮะ สำหรับทางด้าน Survivor ที่มีการล้มลงนอนอยู่พื้นเขาจะได้รับ buff ในการเคลื่อนที่ฮะเวลาเขาล้มลงนอนอยู่พื้นเนี่ยก็คือจะคลานได้เร็วขึ้นนั่นเองแล้วตรงนี้ฮะ Enchanted ยังอยู่ใกล้ๆส่วน Survivor 2คนที่ลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ ต้องเดินย้อนกลับมาเอาคนเดิมกันก่อนฮะแล้วตรงนี้ติดกันอยู่ มีรอยเท้าอยู่ขวามือแล้ว Magician อยู่ตรงนั้นแล้วพุ่งได้หรือเปล่าพุ่งเข้ามาโดนไปหนึ่งแผลแล้วทุบเข้ามาจังหวะนี้ไม่โดนฮะ เอาละครับผมเจ็บไปอีกหนึ่งฮะสำหรับเกมนี้มี Magician หรือนักมายากลอยู่ด้วยกัน2คนฮะ มาแล้วครับผมทางด้านของเพอร์ซี่ฮะ Undead ของเราฮะเจอรอยเท้าชัดเจนพุ่งได้หรือเปล่าปัก Peeper ไปก่อนฮะเดินวนกันมาตรงนี้พุ่งเข้าไปแล้วแหมมันกระโดดไม่ได้ฮะชาร์จไปถึง 50% การทุบไปก่อนหนึ่งทีไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าฮะ เดินวนกันมากันใหม่ฮะตรงนี้รอยเท้าชัดเจนปัก Peeper เพิ่มเติมกันไป แล้วเดินวนตรงนี้ฮะยังคงสามารถพุ่งได้แล้วเดินเข้ามาจังหวะนี้พุ่งเข้าไปแล้วทุบเข้าไปโอ้โหแล้วมันไปโดนลากหลอกฮะถือว่าช็อตนี้ทางด้าน Magician ทำได้ดีฮะแล้วยังวิ่งวนอยู่บริเวณด้านหลังฮะตรงนี้ต้องวาง Peeper เพิ่มเติมกันไปฮะจะได้เห็นออร่าโดดเข้ามาแล้วทุบเข้าไปแล้วยังไม่โดนเอาแล้วผมตรงนี้เดินเข้ามาแล้วตีธรรมดาก็ได้แล้วเรียบร้อยไปก่อนนะอีกหนึ่งคนครับ เป็นนักมายากลหรือ Magician อีกหนึ่งคนนั่นเองฮะมองหาใกล้ๆแล้วเจอ forward อยู่ที่พุ่งเข้ามาแล้วโดนหรือเปล่าแล้วมันจะเลยไปนิดนึงครับเอาละต้องเดินวนกลับมาสำหรับ forward นี่น่าจะเป็น phase ที่2ฮะตรงนี้ปัก Peeper เพิ่มเติมกันไปต้องมาดูแล้วฮะว่า forward จะเข้ามาช่วยยังไงฮะตรงนี้ต้องตีไม้ทิ้งไปก่อนครับ forward ยังวนเวียนกันอยู่ฮะน่าจะมาหลอกล่อหรือเปล่าพุ่งเข้ามาแล้วทุบเข้ามาจังหวะนี้ไม่โดนฮะเอาละครับผมมุมแคบๆมุมเล็กๆนี่ค่อนข้างจะเล่นยากอยู่เหมือนกันฮะสำหรับเพอร์ซี่ตรงนี้ Peeper แสดงสัญลักษณ์แสดงออร่าพุ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อยล่วงกันไปฮะทางด้านของ Magician อีกหนึ่งคนครับผมนางเข้าไปเป็น phase ที่2แล้วจังหวะนี้จะเข้ามาช่วยกันพุ่งมาหนึ่งแล้วตรงนี้ทุบได้หรือเปล่าแล้วยังทุบไม่ได้ฮะต้องวนกันใหม่แล้วครับผมแล้วลุกขึ้นมาแล้วด้วยสำหรับทางด้านของตัวนักมายากลนะฮะ ตรงนี้ใช้ skill 2ทุบไปก่อนจะเข้ามาหรือเปล่าทุบไปอีกหนึ่งทีแต่ก็ยังไม่โดนใครครับดูการคายค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆแล้ว Magician มันจะมาช่วยอีกคนนึงฮะตรงนี้เข้ามาแล้วตีเข้าไปแล้วมันไม่โดนต้องเดินย้อนรอยออกมาก่อนนะฮะแล้วยังไงฮะ forward ก็อยู่ Magician ก็มีจังหวะนี้ตีทิ้งไปก่อนยังไม่โดนใครครับ จะช่วยได้หรือเปล่าจังหวะนี้พุ่งเข้ามาแล้วโดนไปอีกหนึ่งครับทางด้านของ forward เจ็บกันไปฮะแล้วตรงนี้กำลังจะแห้งไปแล้วด้วยครับ เดินวนกันมา skill ที่2ยังต้องรอ cooldown กันนิดนึงครับ เอายังไงฮะ forward จะช่วยได้หรือเปล่าฮะทางด้านของเพอร์ซี่พยายามที่จะบล็อกทางกันอยู่แต่จังหวะนี้ใช้ skill 2ติดกันไปแต่ก็ยังไม่โดนใครครับ ทุบไปอีกหนึ่งนะครับผมเอาละฮะต้องวนกันใหม่ฮะ เป็นทางด้านของ forward ฮะอยู่บริเวณด้านหน้ามี peeper กันอยู่จังหวะนี้จะพุ่งได้หรือเปล่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้พุ่งเข้าไปแล้วทุบเข้ามาแล้วเรียบร้อยร่วงไปอีกหนึ่งครับเอาละฮะเครื่อง Cypher เหลือแค่2เครื่องฮะส่วน forward นี่นั่งเป็น phase ที่2แล้วด้วยครับ เรามาดูว่า Magician จะเข้ามาช่วยหรือเปล่าส่วนอีกคนนึงเนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็นตัวอะไรฮะ ยังไม่เห็นเลยครับผม ปัก peeper โซนไปก่อนครับแล้วมีการถอดรหัสเครื่อง Cypher ช็อตฮะ อยู่บริเวณกำแพงแตกใหญ่ครับ skill หูไม่ขึ้นติงในตัดไม่มีฮะ เดินโซนเดินดูกันไปก่อนนะถามว่าตัวนี้เล่นสนุกไหมบอกเลยว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกมากฮะแต่อาจจะต้องฝึกฝนเรื่องการพุ่งนิดนึงเพราะว่าการพุ่งของเขาแบบนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะหันทิศทางได้ยกเว้นตอนที่ว่าจะลุกขึ้นไปด้านบนตรงนี้ forward ลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยฮะเอาแล้วครับผม Mobydick ต้องไล่กันใหม่แล้วนะเพอร์ซี่จังหวะนี้ทุบไปหนึ่งโดนหรือเปล่าแล้วต้องไล่กันต่อฮะจะฉีกบริเวณไหนแล้วพุ่งตรงนี้แล้วมันโดนไหมไม่โดนนะไปติดทางด้านของต้นไม้แล้วใช้ลัดหนีไปก่อนนะสำหรับทางด้านของตัว forward มาแล้วครับเพอร์ซี่ต้องเร่งไม้เร่งมือมันเหลือแค่เครื่องสุดท้ายแล้วด้วยฮะตรงนี้มีแผงไม้มีหน้าต่างแล้ว Mobydick ยังไงทุบไปยังไม่โดนใครครับ เอาแล้วครับผมสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วฮะมาดูว่า Survivor จะพลิกได้หรือเปล่าปัก peeper ไปก่อนนะทางด้านของเจ้าเพอร์ซี่จังหวะนี้ยาวๆพุ่งเข้ามาทุบเข้าไปแต่มันไม่โดนฮะเอาแล้วครับผมเริ่มตีพลาดอยู่เหมือนกันนะทางด้านของเพอร์ซี่หรือว่าเจ้าเอนเดสของเรามนุษย์ตัดแปลกตรงนี้อยู่บริเวณสุสานฮะเอนเดสต้องเร่งไม้เร่งมือฮะถ้าเกิดจับได้รอบนี้บอกเลยว่ากลับคฤหาสน์แน่นอนแล้วเดินแบบนี้แล้วลัสหนีไปได้อย่างสวยงามฮะเอาแล้วครับผมต้องวนกันใหม่ตีได้หรือเปล่าแล้วยังตีไม่ได้ฮะตรงนี้ชาร์จมีแค่48เท่านั้นครับผมพุ่งมาอีกทีเพื่อที่จะให้กระโดดได้ครับเอาละฮะทางด้านของ forward ฮะพยายามที่จะจุกยื้อเวลาครับผมแล้วก็ทุบไปที่ skill 2ตรงนี้โดนหรือเปล่าตรงนี้ฟาดไปอีกหนึ่งทีแล้วยังไม่โดนฮะโอ้โหถือว่า forward หลบได้อย่างสวยงามพุ่งมาจังหวะนี้แล้วทุบไปยังไม่โดน เอาละครับผมถือว่ามาแรงช่วงท้ายแล้วครับผมทางด้านของตัว Survivor แล้วเจ้า Undead เพอร์ซี่ของเราจะเก็บได้หรือเปล่าครับ เดินวนกันไปรอบนี้ตีล้มบอกเลยว่าบินแน่นอนครับ พุ่งเข้ามาหนึ่งแล้วพุ่งถึงหรือเปล่าแล้วยังไม่ถึงครับ เอาละฮะตอนนี้พลังงาน 81% แล้วต้องระมัดระวังแล้วทุบไปก่อนหนึ่งแล้วเหมือนมีการกระเด้งอยู่ด้วยครับ forward อยู่บริเวณด้านในจะหนีได้หรือเปล่าฮะเพอร์ซี่เดินไล่ตามกันมา skill พุ่งใช้งานไม่ได้แล้วมีการจุดเครื่องไปเลยฮะ Detention ทำงานแล้วตรงนี้เจอ Enchanted ฮะต้องไล่มาก่อนแล้วตรงนี้จะตีได้หรือเปล่าโดนสับไปหนึ่งครับ ต้องเพิ่มพลังงานแบบเร่งด่วนแล้วตรงนี้ฟาดเข้าไปแล้วมันไม่โดนโอ้โหมุมแคบๆนี่เล่นยากแล้วฟาดอีกหนึ่งแล้วเรียบร้อยร่วงไปก่อนฮะ ต้องไปดูที่ประตูกันแล้วครับผมแล้วตรงนี้ cooldown ทางด้านของ skill ยังใช้งานไม่ได้ฮะพุ่งมาหนึ่งตรงนี้ยังไม่เจอฮะแล้วประตูเปิดเรียบร้อยแล้วด้วยครับ เอาละครับผมตรงนี้ประตูเปิดจะเร่งความเร็วในการเลือดไหลของทางด้านของ Survivor ที่ล้มลงนอนอยู่ด้วยครับจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าต้องเร่งกลับกันไปฮะประตูไกลๆจะมีหรือไม่แล้วมีนักมายากลฮะพยายามที่จะไปช่วยทางด้านของตัว Enchanted มาแล้วผมเพอร์ซี่ตาแดงๆจะไว้ใจได้การเดินเข้ามาจังหวะนี้ช่วยทันหรือไม่ฟาดเข้าไปจังหวะนี้โดนทางด้านของ Magician ฮะแล้วล่วงเป็น phase ที่2ฮะส่วนทางด้านของ Enchanted ฮะพยายามที่จะหนีไปอยู่บริเวณทางด้านโบสถ์ใหญ่แล้วจะหนีได้หรือเปล่าฮะ skill พุ่งพร้อมที่ใช้งานจังหวะนี้ใช้ skill 2ทุบไปก่อนแต่ยังไม่โดนเอาละฮะตรงนี้จะพุ่งได้หรือไม่พุ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อยร่วงไปอีกหนึ่งครับ เอาละครับผมแล้วเหลือ forward เพียงแค่คนเดียวฮะ จะยังไงแล้วอยู่ประตูแล้วครับผมโอ้โหแล้วเก็บไปได้แค่3คนนะ ก็ยังชนะอยู่ฮะสำหรับทางด้านของ Undead นะครับผมหรือว่ามนุษย์ดัดแปลงเพอร์ซี่ของเรานั่นเองฮะ และนี่ก็คือเป็นรูปเกม1เกมฮะถ้าถามผมว่าเล่นยากไหมก็ไม่ได้ยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปฮะแต่โดยรวมแล้วตัวนี้เล่นสนุกมากๆครับผมหากเพื่อนๆเป็นสายไล่ล่าเนี่ยบอกเลยว่าทางด้านของ Undead หรือว่าเพอร์ซี่เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับเพื่อนๆมากๆแต่ถ้าเกิดชอบเล่นทางด้านของตัวโซนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ฮะสำหรับคลิปวันนี้น่าจะประมาณนี้ฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mobydick Channel ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ